สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีทั้งหมด 21 แห่งทั่วประเทศ ได้รับพระราชทานนามว่า โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในขณะนั้นทรงดำรง
พระอิสริยยศ
เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงรับเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาล พร้อมทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์และเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด้วยพระองค์เองทุกแห่ง ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชได้ให้บริการมากว่า 40 ปี ทุกแห่งมีความก้าวหน้าและพัฒนาไปทุกด้าน เพื่อตอบสนองต่อพระราโชบายองค์นายกกิตติมศักดิ์ที่ต้องการให้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทุกแห่ง เป็นที่พึ่งของประชาชนในยามเจ็บป่วย ให้ได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานตามวิชาชีพ และให้พัฒนาทุกระบบอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ได้ให้บริการประชาชนมากว่า 40 ปี เน้นการสร้างสุขภาพให้ประชาชนแข็งแรง ให้เข้าถึงการบริการ และได้รับการบริการที่ทันสมัย จากปัญหาที่พบของคนในพื้นที่ด้วยโรคหลอดเลือดสมองที่เพิ่มมากขึ้น และมีอัตราการเสียชีวิต โรคนี้หากช่วยไม่ทันในเวลา หรือทางการแพทย์เรียกว่านาทีทอง จะทำให้ผู้ป่วยถึงแก่ชีวิตและพิการตามมาได้ทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงได้ปรับปรุงการบริการที่ทันสมัย และช่วยชีวิตโดยไม่ต้องเดินทางไกลรักษาในเมือง ไปชมกันค่ะว่าทำได้อย่างไรถึงทำให้คนในพื้นที่พึงพอใจและรักโรงพยาบาลแห่งนี้
ผมก็ออกไปทำงานปกตินี่แหละนะพอเขาช่วยเนี่ยผมก็ลุกทีนี้มันลุกไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยใบไม้ใบยังหยิบไม่ได้เลยลุกก็ลุกไม่ได้ดิ้นป่าราบไปหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงผกาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึง ตั้งแต่เราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะ เราก็จะเห็นภาพความอบอุ่นของเจ้าหน้าที่นะคะ เห็นพี่น้องประชาชนที่มาเข้ารับบริการ แล้วก็ที่สำคัญคืออีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นนั่นก็คือรถพระราชทานหรือว่ารถโมบาย เพราะว่าไม่ได้มีอยู่ใน
ค่ะ
โรงพยาบาลทุกที่
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่มีค่ะ อยากจะให้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ก็รถ Mobile Stroke Unit หรือว่าเป็นรถพระราชทานอันนี้นะคะอันเนื่องมาจากว่าเรามีภาคีเครือข่ายก็คือคณะแพทย์ของศิริราช ซึ่งได้เข้ามาประสานในเรื่องของการจะทำ Mobile Stroke Unit ให้กับโรงพยาบาลชุมชน ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งเราได้รับการประสานมา โรงพยาบาลที่ต้องอยู่กับผู้คนชายขอบนะคะอย่างเช่นจอมบึงสวนผึ้งบ้านคาเนี่ยการมีรถ Mobile Stroke Unit เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเกิดความปลอดภัยจากการที่เจ็บป่วยจากโรคหลอดเลือดสมองได้ค่อนข้างมากค่ะเราก็เลยรับแนวทางนี้มาทำงานในโรงพยาบาลนะคะตั้งแต่มีรถเข้ามาค่ะตอนนี้เราก็สามารถช่วยเหลือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองเนี่ยค่อนข้างหลายรายและประมาณสัก20รายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใน20รายเนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยสามารถให้ยาได้ทันเวลาแล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเสียชีวิตหรือว่าความพิการเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมมาก
ค่ะ แล้ว คือถ้าเกิดว่าคนไข้คนนั้นเนี่ย ไม่สามารถรักษาได้ทันท่วงทีก็อาจจะเสียชีวิตหรือว่าพิการได้แล้วในศัพท์ทางการแพทย์ที่บอกว่านาทีทองอะค่ะคือนับเป็นนาทีหรือว่าเวลายังไงคะ
ค่ะ คือตั้งแต่คนไข้มีอาการนะคะก็จริงๆก็คือถ้าเกิดมีอาการที่เข้าได้กับในเรื่องของหลอดเลือดสมองที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบหน้าเบี้ยวมีเรื่องของพูดไม่ชัดมีแขนขาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโทรประสานเข้ามาที่เบอร์1669
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประสานรถของเราเนี่ยค่ะ มีรถ1คันเพื่อไปประเมินคนไข้ก่อนว่าคนไข้เข้าได้กับอาการของ
อืม
stroke fast track ไหมถ้าเข้าได้ปุ๊บรถ mobile stroke คันนี้จะ move ออกจากโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ไปเจออย่างจุดที่คนไข้นัดหมายกันประสานงานกัน
อืม
คนไข้ก็จะโดนขึ้นมาบนรถค่ะ CT สมอง ผลเป็นอย่างไรก็ส่ง 5G ไปที่ศิริราชค่ะศิริราชอ่านผลและเข้าได้กับการให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ก็สั่งการฉีดซึ่งจะมีคุณหมอมีพยาบาลแล้วก็มีนักรังสีอยู่บนรถ
ค่ะ
ฉีดปุ๊บก็ move คนไข้มาที่ stroke corner ที่โรงพยาบาลตั้งแต่พอรู้ว่ามีเหตุปุ๊บทุกอย่างต้องพร้อมใน5นาทีแล้ว move ออก
โอ้โห 5 นาท
ไปที่พื้นที่อะค่ะแล้วก็พยายามที่จะถึงพื้นที่
ี
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงต้องอยู่ที่จุดนัดพบเนาะเพื่อจะทำให้ทุกอย่างรวดเร็วอะค่ะ
ค่ะ คือได้แอบคุยกับคนไข้มาแล้วนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะพูดว่าคุณหมอที่นี่แบบเก่งน่ารักแล้วก็ที่สำคัญคือรถพระราชทานนั้นเหมือนให้ชีวิตเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ชีวิตใหม่เลย
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์นะคะการเข้าถึงบริการอย่างรวดเร็วแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลประชาชนอย่างดีเรียกได้ว่าเป็นการตอบสนองต่อพระราโชบายขององค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็อันดับแรกที่ต้องฝากเลยนะคะ ก็คือการตระหนักรู้ว่าเราเป็นโรคนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้ทราบก็คืออาการที่จะต้องทำให้มาโรงพยาบาล ก็คือจำง่ายๆคือ fast นะคะ face ก็คือมี หน้าเบี้ยวมุมปากตกนะคะ มีแขนขาอ่อนแรงหรือว่าชาครึ่งซีกนะคะ มีการพูดที่ผิดปกติไม่ว่าจะพูดไม่ชัดนะคะ หรือว่าลิ้นแข็งอยากให้คนไข้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ โดยเฉพาะภายในช่วง 4 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้คนไข้สามารถโทรไปที่ 1669 ก็ได้ค่ะ หรือมาที่โรงพยาบาลได้โดยตรงนะคะ ซึ่งเราก็จะดูแลคนไข้ทุกคนอย่างรวดเร็ว
ผมหายมาบนรถเลยนะผมขยับได้หมดเลย แข้งขาผมขยับได้หมด ทุกวันนี้เช้ามาผมก็ไปแล้วไปเกี่ยวหญ้าให้วัวบ้างอะไรบ้าง เลี้ยงวัวทุกวัน
หลังจากเราได้ทราบระบบของรถ MSU ที่นับเป็นหนึ่งในเครื่องมือการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัย และเข้าถึงรูปแบบเชิงรุก จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงกันแล้ว ประเด็นต่อมาก็คงไม่พ้นกับการรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 เรามาติดตามกันค่ะ
สำหรับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าในหน้าที่ในการดูแลของโรงพยาบาลไม่ใช่แค่หมอพยาบาลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ทำให้จอมบึงปลอดภัยมาได้ถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือท่านนายอำเภอนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็อยากจะพูดคุยกับท่านนายอำเภอจอมบึงนะคะว่าพอเรารู้ว่าโควิดเนี่ยเริ่มเข้ามาตัวอำเภอเราแล้ว เรามีการวางแผนจัดการยังไงบ้าง แล้วก็ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะ
ภาคประชาชนของเราเนี่ย มีความตื่นตัวแล้วก็มีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างมาก ทีมที่ทำงานตรงนี้เป็นทีมที่ลงภาคสนามนับแต่รู้ข่าวว่ามีปัญหาการแพร่ระบาด การสอบสวนโรค การจัดตั้งศูนย์กักกัน ซึ่งเราเป็นศูนย์กักกันแห่งแรกของจังหวัดราชบุรี และมีศักยภาพที่รองรับได้ถึงปัจจุบันเนี่ย111 ห้อง ดังนั้นเราไม่ได้รองรับแค่คนจอมบึง เรารองรับทุกอำเภอของจังหวัดราชบุรีด้วย เราได้ทำงานร่วมกัน ทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจอมบึง กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครดิตให้กับภาคประชาชนที่น่ารักมาก นโยบายต่างๆ สื่อสารลงไปประชาสัมพันธ์ลงไปก็ให้ความร่วมมือ วัคซีนเราก็เดินหน้าไป เกินเป้านะครับ แต่ก็ยังต้องเดินหน้าต่อ เพราะว่า ตรงนี้เราก็ยังมีเป้าหมายให้ครอบคลุมทุกช่วงวัยทุกอาชีพทุกกลุ่ม ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับผม
ฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทำให้ประชาชนที่นี่ไว้วางใจได้ว่าที่นี่แหละคือที่ของเราที่ประชาชนมาพึ่งพาได้ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานให้ที่นี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ของเราที่จะต้องดูแล แต่ว่าที่สำคัญนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ดูแลเฉพาะคนจอมบึงนะคะ แต่ว่ายังดูแลอำเภอข้างเคียงด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนายอำเภอมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ การรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง และช่องทางการเข้าถึงบริการ รวมทั้งการมีเครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัย ย่อมช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ เรียกได้ว่าทั้งคน เงิน ของพร้อมใช้บริการ นับเป็นการพัฒนาที่สนองต่อพระราโชบาย ขององค์นายกกิตติมศักดิ์ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้เป็นอย่างดี ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง ร่วมใจต้านภัยโควิดอย่างไร ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทำให้ผู้ป่วยไม่มีปัญหารอเตียง มีการวางแผนให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากการดูแลประชาชนนะคะจากโรคต่างๆในทุกวันนี้แล้วต้องบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายผู้นำนะคะท้าทายทุกคนในโรงพยาบาลนั่นก็คือโรคโควิดค่ะอยากให้เล่าถึงการระบาดของโควิดที่จอมบึงค่ะแล้วก็การดูแลประชาชนของที่นี่หน่อยค่ะ
เป็นความท้าทายของผู้นำทุกระดับ การปรับเปลี่ยนแผนที่เกิดขึ้นอยู่อย่างตลอดเวลานะคะแต่สุดท้ายก็คือเป้าหมายก็คือเราอยากให้คนของอำเภอจอมบึงของเราปลอดภัยค่ะก็มีการทำงานร่วมกันสอดประสานกันในทุกๆระดับของอำเภอจอมบึงจริงๆค่ะแล้วก็วางแผนการล่วงหน้าในเรื่องของการรับศึกในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในชุมชนในโรงพยาบาลรวมถึงระบบของการส่งต่อด้วยคือตอนนั้นทุกภาคส่วนเลยค่ะที่ต้องออกไปให้ความรู้กับประชาชนในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายสื่อด้วยนะทั้งโซเชียลทั้งในเรื่องของเชิงชุมชนที่ต้องออกไปในการให้รายละเอียดในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนการปรับตัวตัวเองที่
ค่ะ ค่ะ
ต้องพร้อมรับนะคะอย่างเช่นเรื่องของโครงสร้างต่างๆที่จะลดการแพร่กระจายเชื้อ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลในส่วนของแต่ละหน่วยงานจนกระทั่งการทำ cohort ward ซึ่งต้องรองรับคนไข้ปกติเราโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆเรื่อง60 เตียงนะช่วงมีโควิดนะคะ
ค่ะ
สามารถขยายไปได้ถึง300 เตียงเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ทุกพื้นที่ในการที่จะ
โอ้โฮ
ไม่ทิ้งคนป่วยไว้ที่บ้านแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเพื่อจะทำให้ลดการแพร่กระจายในชุมชนนะคะ
ค่ะ แล้วอย่างคนไข้อะค่ะที่เขารักษาหายก่อนกลับบ้านน่ะค่ะเขาเป็นยังไงบ้างคะพูดกับเจ้าหน้าที่หรือว่าความรู้สึกที่เขาได้มารักษาตัวที่นี่แล้วหาย
ก็อย่างที่บอกนะคะคนไข้เขาก็จะมีไลน์กับเจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลกันอย่างเงี้ยนะคะในการที่ประสานกันเนี่ย หลายคนก็ขอบคุณที่ดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งเขาในวันที่เขาลำบาก
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงขอบคุณนะคะขอบคุณยุพราชที่เป็นที่พึ่งกับเขาได้อะค่ะ
ค่ะ
โควิด -19 ไวรัสร้ายที่สร้างความสูญเสีย คุณผู้ชมคะ วันนี้เพชรมีครอบครัวหนึ่งที่ผ่านประสบการณ์ที่มีคนในบ้านติดโควิด และพวกเขาผ่านวิกฤตนี้มาได้อย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ตกใจงง คือเราระวังเราไม่ได้ไปไหนเลยอะแล้วติดได้ยังไง
คุณตาก็ต้องอยู่
คุณตามาก็ไม่ได้กลับแล้ว
ต้องบอกว่านะคะในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาค่ะที่โควิดได้ระบาดนะคะทั้งทั่วโลกในประเทศไทยของเราแล้วก็ที่นี่ด้วยค่ะที่อำเภอจอมบึงนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับผู้ที่เคยติดโควิดแล้วก็รักษาหายแล้วนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องถามถึงโควิดก่อนค่ะว่าก่อนที่จะติดโควิดช่วงนั้นเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีอะค่ะมีคนติดเยอะหรือยังคะ
ค่ะ เยอะค่ะเยอะก็คือระวังทุกอย่าง
อื ม ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่ทราบว่าสาเหตุมาจากอะไร
อาการตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ติด
เหมือนเราเป็นหวัดน่ะทีนี้ก็ช่วงนั้นน่ะฝนลง เราก็เข้าใจว่าเราเป็นหวัด
อืม แล้ววินาทีที่แบบผลแจ้งออกมาว่าเราเป็นโควิดตอนนั้นคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตกใจงงคือเราระวังเราไม่ได้ไปไหนเลยอะแล้วติดได้ยังไง
อืม
แต่มาครั้งแรกอะแม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาตรวจคือพาพ่อมา
ค่ะ อ๋
เลย
ก็คือหลังจากที่คุณตาเป็นปุ๊บเขาก็ไม่ให้กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะพอป้องกันการแพร่เชื้อก็คือ
ใช่ใช่ คุณตามาก็ไม่ได้กลับแล้ว
วินาทีนั้นคุณตาก็ต้องอยู่ โรงพยาบาลเลย
ใช่
ค่ะ14 วันต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
เราก็ต้องปฏิบัติคือเราไม่ออกไปไหนคือแล้วของอะไรที่รับมาเราก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็อยู่แต่ในห้องเลยอะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาเนี่ยแนะนำอะไรเราจะทำตามทุกอย่าง
ค่ะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่นี่ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงอะค่ะให้ความมั่นใจเราแค่ไหนเพราะว่าคนที่มาอยู่นี่มีทั้งตายายแล้วลูกเราอีกเรามั่นใจแค่ไหนว่าทุกคนในบ้านเราจะปลอดภัยเราก็หายจากโควิดค่ะ
มั่นใจค่ะ เพราะว่าหมอก็แบบว่า พอรู้ว่ามาคือหมอก็ดูแลเต็มที่อะค่ะ ให้ยาเต็มที่ให้การรักษาเต็มที่ วันเกิดคนไข้วันเกิดอะไรเงี้ย ก็จะมีจัด
จัดวันเกิดให
มีเค้กให้อะไรให้อะค่ะ
้เพราะกลัวเหงาเนาะมาอยู่โรงพยาบาลนานแล้วญาติมาเยี่ยมไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่าคิดว่าโรคโควิดเป็นโรคที่แบบว่ารักษาหายหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่มันเป็นโรคที่เราติดง่ายเหมือนบางทีคนเป็นแล้วก็อาจจะเป็นได้อีกนะคะ ก็คือต้องแบบล้างมือทำทุกอย่างตามขั้นตอนทุกอย่างอะค่ะ สวมแมสต้องระวังตัวเองด้วยอะค่ะ มันเป็นโรคที่ร้ายแรงจริงๆอะค่ะ
ที่นี่ค่ะเขามีการให้ความรู้ประชาชนยังไงบ้างคะในแต่ละพื้นที่อะค่ะ
ก็จะมีพวกบางทีพยาบาลนะคะเขาก็จะออกไปให้ความรู้ที่บ้าน แล้วพวกอสม.คือเขาจะไปแจกแมสแจกแอลกอฮอล์แล้วก็ให้ความรู้อะค่ะ เรื่องการล้างมือเรื่องการสวมแมสอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าทุกที่เลยไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนที่ไหนทุกซอกทุกมุมก็ต้องได้รับรู้ข่าวสารของโควิดแล้วก็ได้อุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยให้
ใช่ ใช่ แล้วก็เรื่องวัคซีนก็คือจะไปให้ทั่วถึงอะค่ะ ใครที่มาไม่ได้พยาบาลเขาก็จะไปให้ถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวพี่น้องที่จอมบึงก็ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็
ค่ะ
มีความรู้ในเรื่องของโควิดแน่นอนในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งคุณยายนะคะน้องปิมแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะที่เป็นเคสตัวอย่างค่ะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ
พิมพ์ พิมพ์ ค่ะ
หลังจากที่ได้รับชมเรื่องราวของคุณยายนิพาและครอบครัวกันไปแล้ว วันนี้เพียรและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการทำงาน การลงพื้นที่สอบสวนโรคของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง และภาคีเครือข่ายกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะว่า มีขั้นตอนกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ตรวจสอบดูด้วยว่าคนที่กักตัว เขากักตัวในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ไหมนะครับ เพราะว่าเราจะได้ป้องกันการแพร่ระบาดในหมู่บ้านของเรา เพราะถ้าเกิดว่าคนที่กักตัวแล้วยังไปมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าไปใกล้ชิดคนอื่นมันจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับ คนในหมู่บ้านเราเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้โรคหยุดการระบาดได้ เราก็ต้อง ควบคุมกลุ่มเสี่ยงให้อยู่ในพื้นที่ที่จำกัด นะครับ เราตรวจรอบแรกไปแล้วเนาะเราตรวจรอบแรกไปแล้วแล้วก็ ไม่พบเชื้อเนาะแต่ว่าเราก็ยังต้องกักตัวให้ครบ14วันอยู่ดีเนาะก็ช่วงนี้ก็ อยู่ที่บ้านนี่ก่อนนะครับแล้วก็ สามารถทำงานทำอะไรในเขตบริเวณบ้านเราได้อยู่ก่อนแต่ว่าอย่าไป สัมผัสกับคนอื่นเนาะอยู่ในเขตบ้านเราไม่ได้ออกไปไหนสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตัวก็คือจะออกไปไหนเราต้องเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างคือเราถึงแม้ว่าจะมาพูดคุยนะเราต้องเว้นระยะห่างแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันเราต้องใส่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็สังเกตอาการไว้ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรเงี้ย ก็โทรแจ้ง ถ้าเกิดว่ามีอาการนะถ้ามีอาการนะเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งเนาะก็ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่ก่อนสามารถทำงานได้ แล้วก็เดี๋ยวครบกำหนดเดี๋ยวเราก็จะ ตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ยืนยันผลอีกครั้งเนาะ วันนี้ ได้ลงมา สอบสวนโรคนะครับเนื่องจากกรณีพบผู้ป่วยติดเชื้อนะครับเราพบผู้ป่วยติดเชื้อที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจากการสัมผัสผู้ป่วยนะครับจำนวน2รายวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราลงพื้นที่โดยประสานกับท้องที่นะครับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนรวมถึงอสมนะครับในการที่จะลงพื้นที่ในการที่จะสอบสวนโรคหาไทม์ไลน์นะครับของผู้ป่วยนะแล้วกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมเพื่อเราจะได้ ดำเนินการในเรื่องของการ แยกผู้ป่วย เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็กลุ่มเสี่ยงก็ต้องได้รับการกักตัวแล้วก็ตรวจเพื่อยืนยันการพบเชื้อนะแล้วก็วันนี้เราสามารถที่จะค้นหาผู้ป่วยที่เกิดใน พื้นที่ละแวกใกล้เคียงนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้สัมผัสที่เราจะต้องติดตามหาข้อมูลนะครับในการที่จะ สอบสวนต่อไปนะครับ เราเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ทุกคนเราให้บริการเหมือนเป็นญาติเป็นความภาคภูมิใจและก็เป็นความยินดีของคนที่ทำงานในโรงพยาบาลยุพราชจอมบึงทุกๆคนนะครับที่เราจะสามารถช่วยเหลือความทุกข์ร้อนความไม่สบายใจความทุกข์ใจของคนในพื้นที่ให้สามารถที่จะเขาสามารถที่จะเชื่อมั่นว่าการดูแลสุขภาพของเขาจะได้รับการดูแลอย่างดีครับ
เป็นความโชคดีของคนจอมบึงนะครับที่มีภาคเอกชน ที่พอมีกำลัง นะครับแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการป้องกันควบคุมโรคก็จะมาร่วมกันบริจาคนะครับโดยหาของมาบริจาคให้กับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเฟสชิลด์ว่าจะเป็นแมสต่างๆไม่ว่าจะเป็นถุงมือ นะครับรวมถึงเรื่องของอาหารการกินต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ดีต่อกันนะครับ
ก็ถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะก็จะบอกว่าในช่วงเวลา 2 ปีที่เราเจอวิกฤตเนี่ยทุกคนยอดเยี่ยมมากนะคะทุกคนเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้เป็นอย่างมากนะคะก็คือเป็นฮีโร่ของทุกๆคนนะคะแล้วก็ อยากให้มีพลังใจที่ดีในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนาะคุณค่าของพวกเราก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะคุณค่าแห่งวิชาชีพของพวกเราก็คือ การได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากแล้วก็ลำบากมากกว่าเราอะค่ะก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะ
และทั้งหมดเป็นการทำงานที่มีการพัฒนาต่อเนื่องตลอดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรี เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงบริการ ไม่ต้องเสียเวลาเสียโอกาสทำให้คุณภาพชีวิตด้านสุขภาพอนามัยดีขึ้น และยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการบริการต่างๆ รวมทั้งโควิด ก็อย่าใช้ชีวิตกันประมาทนะคะ ช่วยกันเข้มงวดในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด ที่สำคัญออกจากบ้านทุกครั้งต้องใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และไม่ไปในที่แออัด แล้วก็อย่าลืมไปรับวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคจะได้ไม่ป่วยหนักและลดการเสียชีวิต และเราจะได้ติดตามความคืบหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแห่งอื่น ๆ ที่พัฒนาไม่หยุดยั้ง ทั้งในเรื่องดี สวยเก่ง และลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เพื่อให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นโรงพยาบาลของประชาชนโดยแท้จริง สวัสดีค่ะ